รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทาง FM 97 Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเรามีนัดกันที่นี่นะครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปแล้วอย่าลืมนะครับแวะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา www.youthcareu.com นะครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้ทางเลือกในการลงทุน LTF และ RMF ที่น่าสนใจมีให้เลือกกันเยอะเลยครับบลจ.อาเบอร์ดีนเสนอกองทุนเปิด Aberdeen LTF RMF เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนในระยะยาวผ่าน 4 ช่องทางชำระผ่านบัตรเครดิตในเครือกรุงศรีชำระเงินค่าซื้อหน่วยลงทุนผ่านธนาคารพาณิชย์ชั้นนำด้วยระบบ Bill Payment ทำธุรกรรมซื้อขายหน่วยลงทุนผ่านทางระบบออนไลน์ทำธุรกรรมซื้อขายหน่วยลงทุนผ่านหน่วยสนับสนุนการขายรับฟรีหน่วยลงทุน Aberdeen Cash Creation มูลค่า 100 บาทเมื่อลงทุนทุกๆ 50,000 บาทในกองทุนเปิด Aberdeen LTF และ RMF สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ. Aberdeen 02 352 3388 02 352 3388 หรือ www.aberdeenassets.co.th นะครับแคมเปญสุดคุ้มแห่งยุคกลับมาตามคำเรียกร้องกับ กลับมาอีกครั้งซัสโก้ใจดีๆเติม500ลุ้น5ล้านนะครับสถานีบริการน้ำมันซัสโก้ซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจคืนกำไรแก่ลูกค้าทั่วประเทศอีกครั้งรับปีใหม่ 2559 ด้วยแคมเปญโปรโมชั่นสุดคุ้มกลับมาอีกครั้งซัสโก้ใจดีๆเติม500ลุ้น5ล้านนะครับกติกาง่ายๆครับเติมน้ำมันที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้ครบ500บาทรับฟรีคูปองชิงโชค1ใบเขียนชื่อที่อยู่บนคูปองส่งชิงโชครางวัลต่างๆลงในกล่องรับชิ้นส่วนณสถานีบริการน้ำมันซัสโก้สาขาที่ร่วมรายการทั่วประเทศนะครับลุ้นรถยนต์ BMW X1 รถกระบะ Toyota Revo รถมอเตอร์ไซค์ Yamaha Fino และบัตรเติมน้ำมันซัสโก้มูลค่า 2,000 บาทรวมทั้งสิ้นกว่า 200 รางวัลรวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาทตั้งแต่บัดนี้จนถึง 29 กุมภาพันธ์ 2559 ที่สถานีบริการน้ำมันซัสโกซัสโกน้ำมันไทยที่คุณมั่นใจครับคุณผู้ฟังครับบลจ.กสิกรไทยชวนบริหารสุขภาพการเงินรับโอกาสเติบโตจากหุ้นกลุ่มสุขภาพชั้นนำทั่วโลกพร้อมเปิดโอกาสรับผลตอบแทนอิงอัตราแลกเปลี่ยนกับกองทุนเปิด K Global Healthcare หุ้นทุนอันเหตุนะครับซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบรับผลตอบแทนตามการเคลื่อนไหวของสกุลเงินดอลลาร์เสนอขายครั้งแรกจนถึงวันที่ 14 ธันวาคมนี้ด้วยเงินลงทุนขั้นต่ำเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนอกจากนั้นครับบลจ.กสิกรไทยชวนผู้ลงทุนคว้าจังหวะลงทุนในกองทุน LTF และ RMF ของบลจ.กสิกรไทยซึ่งมีหลากหลายนโยบายตอบโจทย์ทุกสไตล์การลงทุนพร้อมมั่นใจได้กับกองทุนใหญ่อันดับหนึ่งที่มีทีมผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำอย่างเหมาะสมผู้ที่สนใจสามารถลงทุนขั้นต่ำเพียง500 บาทเท่านั้นนะครับที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ K Access Contact Center 026733888 026733888 เชิญเลยนะครับคุณผู้ฟังครับอากาศดีๆแบบนี้ต้องไปเขาใหญ่ครับเพิ่มประสบการณ์ใหม่อันแสนประทับใจที่ผสมผสานความเป็นธรรมชาติและความแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครด้วยบ้านพักสไตล์โดดเด่นบ้านโดมสะดวกสบายพร้อมกิจกรรมที่เพิ่มความสนุกสนานกับเครื่องเล่นหลากหลายและสวนน้ำไดโนเสาร์แฟนตาซีล้านปีสวนน้ำแห่งเดียวในปากช่องเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเพราะที่นี่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ททำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น 088 504 9991-3 088 504 9991-3 หรือ www.khaoyaifantasi.com นะครับมาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจในการลงทุน LTF และ RMF นะครับผมเชิญท่านรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานพัฒนาธุรกิจและการตลาดจากทางบลจ.กรุงไทยคุณวิโรจน์ตั้งเจริญให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณวิโรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฤดู LTF RMF เนี่ยน่าจะขยับเข้ามาใกล้จะโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ผมว่าโค้งสุดท้ายสุดๆแล้วครับ เพราะเหลืออีกไม่ถึง1เดือนนะครับ เราก็ต้องรีบวางแผนและก็รีบจัดแจงเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนที่ได้ทั้งประโยชน์จากการลงทุนด้วย และก็ได้ประโยชน์จากทางบริหารทางด้านภาษีด้วยครับ
ครับตามสถิติที่ผ่านมาเดือนธันวาคมจะเป็นเดือนที่เงินที่จะไหลเข้ามายังกอง LTF และ RMF เนี่ยจะไหลเข้ามามากที่สุดใช่ไหมครับ
ต้องครับ
นะแล้วปีนี้เนี่ยคาดว่าจะทำสถิติเหมือนปีก่อนๆไหมครับเนี่ย
ผมคิดว่าคงใกล้เคียงแต่ปีนี้เราคาดว่าเฉพาะเดือนธันวาเนี่ยคงจะเข้ามาสักประมาณ 20,000 ถึง 30,000 พันล้าน แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือในก่อนหน้านี้เนี่ยผมคิดว่านักลงทุนเนี่ยเดี๋ยวนี้เริ่มมีการวางแผนทางการลงทุนเนี่ยมากขึ้นนะครับในช่วงตลาดที่อ่อนตัวลงมาเนี่ยก็มีการเข้าซื้อมากกว่าที่จะรอปลายปีเหมือนทุกปี
ครับ ครับคาดว่าธันวาคมนี้จะมีเม็ดเงินเข้ามาประมาณ 2-3 หมื่นล้านถูกต้องนะครับ
ใช่ครับคุณยุทธนาครับ
ส่วนคนที่จะรอ Market Timing เนี่ยรอหุ้นมาตกเยอะๆแล้วซื้อเนี่ยอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะ
ผมคิดว่าไม่ต้องรอแล้วเพราะตอนนี้ตลาดมันก็ย่อตัวมาระดับที่ผมคิดว่าอยู่ในระดับที่น่าสนใจกับการลงทุนมากเลยครับ
จะบอกว่าไม่ต้องรอถ้ามีเวลาตอนนี้เนี่ยจะทยอยซื้อก่อนก็ซื้อได้แล้วอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ได้เลยได้ทันทีเลยครับ
เอาละครับงั้นช่วยย้ำหน่อยครับว่าอะไรคือความสำคัญและความน่าสนใจในการลงทุนในกองประเภท LTF และ RMF ครับคุณวิโรจน์ครับ
ครับเอาตัวง่ายสุดก่อนตัวง่ายสุดเนี่ยคือคนไทยเนี่ยตอนนี้เรานิยมชมชอบกับการลงทุนใน LTF เนี่ยเยอะเพราะว่าเรื่องเงื่อนไขเนี่ยการลงทุนเนี่ยคือเขาลงทุนเนี่ยเพียงแค่5ปีปฏิทินเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะมาลงทุนใน LTF เนี่ยเยอะกว่า
เมื่อก่อนมัน5ปีปฏิทินแต่ว่าของใหม่ปีหน้ามัน7ปีปฏิทินใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยผมก็ต้องเรียนว่าหลายๆท่านผู้ลงทุนนะก็เตรียมที่จะลงทุนแบบเต็มสิบเต็มที่เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเกณฑ์กฎหมายเปลี่ยนเป็น7ปีปฏิทินแล้วจะทำให้การลงทุนไม่ดีผมก็ไม่ได้เชื่ออย่างนั้น
ครับ
เพราะว่าการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยยิ่งยาวยิ่งดี
ครับส่วนคนที่อาจจะไม่สนใจในหุ้นแต่ว่าต้องการลงทุนระยะยาวๆและประหยัดภาษีไปด้วยกอง RMF ประเภทสินทรัพย์อื่นๆก็มีให้เลือกใช่ไหมครับคุณวิโรจน์
ครับ ผมคิดว่าเป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีมากเลยนะครับสำหรับ RMF เนี่ยเพราะว่า1เป็นกองทุนที่ช่วยในเรื่องของเป้าหมายการวางแผนเกษียณที่ดี
ครับ
อันนั้นประเด็นที่สำคัญมากอันที่2เนี่ยในเรื่องของนโยบายการลงทุนเนี่ยผมคิดว่าหลากหลายกว่า LTF เยอะ LTF เนี่ยกระจุกตัวเฉพาะหุ้นที่ลงทุนในตลาดเมืองไทย
ครับ ครับ
แต่ RMF เนี่ยมีนโยบายการลงทุนเนี่ยให้ผู้ลงทุนเนี่ยเลือกกระจายความเสี่ยงในการลงทุนเนี่ยหลากหลายไม่ว่าจะเป็นท่านใดที่อยากจะวาง position หรือว่าวางสัดส่วนในการลงทุนเนี่ยอยู่ในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ยท่านก็เลือกพวกที่เป็น Money Market Fund ตราสารหนี้ได้
ครับ
แถมปัจจุบันตอนนี้เนื่องจากเงินทุนมันเคลื่อนย้ายทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยตราสารหนี้เมืองไทยเมื่อเทียบกับตราสารหนี้ในตลาดโลกเนี่ยอันไหนดีกว่าเราเลือกอันนั้น
อืม ครับ
อันไหนมีโอกาสสร้างผลตอบแทนมากกว่าเราเลือกอันนั้น
ครับ
และเช่นเดียวกันครับคุณยุทธนาครับถ้าเป็น LTF เนี่ยเรามุ่งเน้นที่ลงทุนในตลาดหุ้นไทย
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็น RMF เนี่ยเราเลือกได้
โอ้โหฟังดูแล้วเนี่ย IMF เนี่ยมีให้เลือกเยอะสินทรัพย์ก็มีหลายประเภทแถมยังมีให้เลือกทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้อง
นี่คือความสำคัญและความน่าสนใจของการลงทุนในกองประเภท LTF หรือว่า RMF นะครับ
ครับ
เคยมีคนสงสัยว่าเอ๊ะถ้าจะต้องเลือกคือมีเงินอาจจะไม่เยอะแล้วก็ต้องเลือกซื้อกองใดกองหนึ่งตามตำราแล้วเนี่ยควรจะลงทุนกองประเภทไหนก่อนครับคุณวิโรจน์ครับ
ครับ ครับ ก็อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องมา ถามใจเราเองว่าวัตถุประสงค์การลงทุนเราเพื่ออะไร
ครับ
ถ้าเพื่อเป้าหมายเกษียณอายุเนี่ยผมเรียนเลยนะครับว่าท่านต้องนึกถึง RMF เนี่ยเป็นอันดับต้น
อ่า
เพราะว่า RMF เนี่ยไม่มีข้อกำหนดเรื่องของเกณฑ์การลงทุนว่ามันจะไปสิ้นสุดปีไหนในเรื่องของการลดหย่อนภาษีหรือว่าในกองทุนเนี่ยมันจะหมดอายุหรือไม่นะมันจะมีตลอดชีวิต
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็น LTF เนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างถ้ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้เห็นความสำคัญเนี่ยเขาคงไม่ได้ต่ออายุจากที่เราจะต้องลงทุน LTF ในปีสุดท้ายจะไปลดหย่อนภาษีเนี่ยคือปี 2559 เนี่ย
ครับ
ปัจจุบันรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยก็ผมคิดว่าท่านให้ความสำคัญเนาะ
ครับ
สำหรับคนที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการที่จะออมเงินผ่านระบบธนาคารพาณิชย์อย่างเดียว
ครับ
มาเป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในตลาดทุนไทยซึ่งมีโอกาสสร้างผลตอบแทนในระดับสูงได้เนี่ย
ครับ
เป็น2เรื่องที่แตกต่างกัน
คำตอบก็คือแล้วแต่วัตถุประสงค์
ถูกต้อง
ถ้าเน้นเรื่องการเกษียณเป็นหลักต้องไป RMF นะครับแต่ถ้าเน้นการลงทุนระยะยาวในตลาดหุ้นบ้านเราต้องไป
ถูกต้อง
LTF นะครับ
ถูกต้องถูกต้องเลยครับท่าน
เอาละครับไปดูกรณีศึกษากองทุนเด่นๆของบลจ.กรุงไทยซะหน่อยได้ไหมครับนะ
ได้เลยครับ
ผมขอประเภท RMF ซะก่อนได้ไหมครับคุณวิโรจน์ครับ
ได้ครับก็เอาเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดสมมุติเนี่ยเวลาเราจะจัดพอร์ตการลงทุน RMF เนี่ยเนื่องจากมีพอร์ตการลงทุนที่หลากหลายอย่างน้อยๆเนี่ยเงินส่วนหนึ่งเราก็ต้องมาลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำเราก็จะมี
ครับ
RMF 2 3 4 ซึ่งมุ่งเน้นลงทุนในตราสารหนี้กับกองทุนตลาดเงินแต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนแนะนำท่านผู้ลงทุนก็คือเมื่อเราลงทุนหวังผลเลิศในยามเกษียณอายุเนี่ยเงินมันต้องงอกเงยก็คือต้องแบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยของเงินเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุน RMF เนี่ยที่ผมอยากจะยกตัวอย่างคือ RMF SE Selective Equity Fund
ครับ
กองทุน Selective Equity Fund เนี่ยแปลว่าอะไรก็คือโดยปกติถ้าเราจะคัดเลือกหุ้นเนี่ยให้สอดคล้องไปกับดัชนีตลาดหุ้นเช่นหุ้นขึ้น
ครับ ครับ
10% กองทุนก็ควรจะขึ้นสักประมาณ 10% เนี่ย
ครับ
แต่การที่เรามาเลือกลงทุนใน RMF SE เนี่ย Selective Equity Fund เนี่ยก็หมายความว่า Fund Manager เนี่ยเขาจะใช้กระบวนการในการวิเคราะห์คัดสรรหุ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจาก
ครับ
Top Down หรือ Bottom Up เนี่ยเพื่อจะคัดสรรหุ้นที่ดีเจ๋งๆดีๆในมุมมองเขาเนี่ยมาเป็นพอร์ตการลงทุนสำหรับผู้ลงทุน
ครับ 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 กองแรกที่แนะนำนะครับ RMF เด่นของบลจ.กรุงไทยกองแรกก็คือกองทุนเปิดกรุงไทย Selective Equity เพื่อการเลี้ยงชีพนะครับ
ถูกต้องครับคุณยุทธนาครับ
KTSE RMF นะครับกองนี้เนี่ยมีนโยบายลงทุนยังไงแล้วก็เด่นตรงไหนบ้างครับคุณวิโรจน์ครับ
ครับ ครับในส่วนของตัว RMF Selective Equity Fund เนี่ยคือเราเน้นนโยบายเนี่ยโฟกัสคัดสรรหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดี
เป็นหุ้นในประเทศหรือต่างประเทศครับ
ในประเทศไทยครับ
กองนี้เป็นหุ้นในประเทศนะครับ
ใช่ครับ ก็เราจะดูจากปีนี้เนี่ยคาบเกี่ยวไปถึงปีหน้าเนี่ยอะไรก็ตามที่มันสอดคล้องไปกับนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางภาครัฐ
ครับ
หรือว่าอุตสาหกรรมใดที่จะมันมีโอกาสที่จะเติบโตไปใน ทิศทางเศรษฐกิจที่ดีต่อเนื่องไปในปีหน้าเนี่ยเราก็จะคัดสรรหุ้นอยู่ในอุตสาหกรรมนั้น
อืม
แล้วก็ใส่ตะแกรงร่อนนะหาหุ้นที่ยังถือว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรได้สูง แต่ปัจจุบันเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยเราก็จะคัดหุ้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในพอร์ตการลงทุน
อืม ครับ
ก็อยากจะเรียนว่าในส่วนของตัว RMF Selective Equity Fund เนี่ย
ครับ
ในผลการดำเนินงานย้อนหลังเรา 3 ปีเนี่ยเราถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ
เท่าไหร่ครับ
เกณฑ์มาตรฐานของสมาคมเนี่ยอยู่ 2.95 ของ
ครับ
KTAM เนี่ยเราทำได้อยู่ 22.84%
โอ้โฮชนะเป็นเกือบ10เท่าเลยเหรอครับ
เยอะครับ เยอะครับ
อืม
แต่เราต้องเรียนว่าเราทำนโยบายการลงทุนแบบ active management เพราะฉะนั้นเราจะเจาะหุ้นเราคิดว่าตัวเนี้ยมันมี potential
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการลงทุนในลักษณะแบบนี้เนี่ยความเสี่ยงก็สูงแต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการคัดกรองของผู้จัดการกองทุนครับ
ครับ นี่คือกอง RMF กองเด่นกองแรกของบลจ.กรุงไทยกองทุนเปิดกรุงไทย Selective Equity เพื่อการเลี้ยงชีพนะครับผลตอบแทนย้อนหลัง3ปีอยู่ที่
ครับ
22.84% ในขณะที่เกณฑ์มาตรฐานของ AIMC อยู่เพียงแค่ 2.95% เท่านั้นนะครับกองต่อมาคงต้องกระชับมากขึ้นแล้วครับไปดูกองเด่น RMF กองที่2จากทางบลจ.กรุงไทยเป็นกองไหนต่อครับ
ถูกต้องครับคุณยุทธนาครับ ครับ กองทุน KTRMF ที่เป็น World Equity นะครับ
ครับ
World Equity เนี่ยหมายความว่าเราจะลงทุนในหุ้นทั่วโลก
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการกระจายการลงทุนเนี่ยถือว่าเราก็จะเน้นในภูมิภาคที่มี potential สูงก็แน่นอนนะพอร์ตส่วนใหญ่ก็ยังเน้นไปที่ทางหุ้นทางฝั่งอเมริกา
ครับ
เพื่อลดความเสี่ยงจากการลงทุนที่เราจะมาโฟกัสในเมืองไทยอย่างเดียวผมก็แนะนำท่านผู้ลงทุนว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อ
ครับ
RMF กองใดกองหนึ่งกองเดียว
ครับ
ลักษณะของการที่ลงทุนที่ดีก็คือต้องกระจายความเสี่ยงไปยังทั้งหมดในส่วนของ
ครับ
asset class
ครับครับกองนี้กระจายการลงทุนในหุ้นพื้นฐานดีทั่วโลกแล้วก็เน้นหนักที่ทางฝั่งอเมริกาเป็นหลักนะครับ
ครับ
นี่เป็นกอง RMF หุ้นที่ไปลงทุนยังตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ KT แล้วก็ขีด
ครับผม
WEQ RMF นะครับนะฮะ
ครับผม
คงมีเวลาให้พูดถึงกอง RMF ประเภท Healthcare ซะหน่อยครับคุณวิโรจน์ครับ
ครับก็เนื่องจาก RMF เนี่ยเงื่อนไขเนี่ยเราลงทุนไปจนถึงอายุอย่างต่ำใน 55 ผมก็ต้องเรียนว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราต้องลงทุนไปเสร็จปุ๊บเงื่อนไขแล้วต้องขายทิ้ง
ครับ อายุ55แล้วยังไม่ขายก็ได้
ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงของทั่วโลกเลยนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคนเนี่ยมีอายุยืนยาวมากยิ่งขึ้นเวลาคนอายุเกิน60เนี่ยก็แปลว่าคนเกษียณอายุเนี่ยอย่างของเมืองไทยเนี่ยอีก20ปีข้างหน้าเนี่ยคนเกษียณอายุเนี่ยประมาณสัก1ใน4 1ใน3ของประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะเกษียณอายุ
ครับ
ดังนั้นเวลาคนที่อายุเกิน60เนี่ยแน่นอนต้องไปใช้บริการกับธุรกิจที่ดูแลคนสูงอายุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวก็ตามเนี่ยนะครับงั้น
ครับ ครับ ครับ
RMF ในส่วนของ Healthcare เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น mega trend
ครับ
เพราะฉะนั้น ไหนๆเราจะเก็บเงินไว้ใช้เพื่อเกษียณแล้วแล้วเราหลังเกษียณเราก็ต้องบริหารเงินก้อนนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นในกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความน่าสนใจมาก
ครับ ครับ กอง Healthcare RMF ของบลจ.กรุงไทยเป็น
นะครับ
feeder fund ไปลงกองแม่บริหารโดยใครครับ
เป็นของ Janus ครับในส่วนของ Janus เนี่ยเราก็จะกระจายความเสี่ยงในการลงทุนไปยังหุ้นที่กลุ่มที่ทำผลิตบริษัทยา
อืม
ในกลุ่มที่เป็นบริษัทที่ทำเรื่องเกี่ยวกับไบโอติกนะเรื่องของเกี่ยวกับ
ครับ อ๋อ เทคโนโลยีชีวภาพ
ใช่ครับเทคโนโลยีชีวภาพแล้วก็ดูเรื่องของ
ครับ
healthcare เนี่ยเหมือนกับแบบเวลาคนสูงอายุเนี่ยเขาก็ต้องดูแลร่างกายตัวเองให้ดีขึ้นฉะนั้นในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงผมคิดว่าทำได้ดีครับ
อ่า ครับ อ่า ครับ เอาละครับนี่เป็นกอง
นะ
RMF กองเด่นๆกองที่2เป็น Healthcare RMF ของบลจ.
ครับ
กรุงไทยนะครับคงขอตัวอย่างกรณีศึกษากองประเภท LTF ของบลจ.กรุงไทยปิดท้ายซะหน่อยครับคุณวิโรจน์ครับ
ก็อยากเรียนว่าในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาน่ะตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับฐานลงมาเยอะ
ครับ
ในส่วนของ LTF เองเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าท่านที่อยากจะลงทุนในตลาดหุ้นไทยเองแล้วก็อยากจะบริหารภาษีไปด้วยเนี่ยผมคิดว่ากองทุนที่ลงทุนใน LTF เนี่ยน่าจะเลือก2แบบแบบแรกเนี่ยก็คือลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยเป็นหลัก
ครับ ครับ
แต่ KTLF เนี่ยที่เราเลือกแนะนำมาเนี่ยการในการลงทุนเนี่ยก็คือ
ครับ
มีนโยบายในการจ่ายเงินปันผล
กองนี้มีนโยบายจ่ายเงินปันผลด้วย
แล้วเราก็จ่ายเงินปันผลเนี่ยมา ใช่ครับมาต่อเนื่องอันนี้ก็จะเน้นในการลงทุนในกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวทางด้านการท่องเที่ยวนะต้องเรียนว่าปีหน้าเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยเราเป็นกลุ่มที่จะได้ผลประโยชน์หลักสำหรับประเทศไทย
ครับ ครับ
แล้วก็เน้นหนักในการลงทุนในกลุ่มของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับ
ครับ
กลุ่มขนส่งกลุ่มการแพทย์อย่างที่ผมได้เรียนไปเนี่ยอันนี้คือกลุ่มเป้าหมายสำหรับตัว
ครับ ครับ
LTF
นี่คือกองทุนเปิดกรุงไทยหุ้นระยะยาว
ใช่ครับ
KTLF ของบลจ.กรุงไทยผลตอบแทนย้อนหลัง5ปีเนี่ยออกมาเป็นสักเท่าไหร่ครับกองนี้
ครับ ถือว่าเราทำได้ดีกว่าเกณฑ์มาตรฐานโดยตลอดนะครับส่วนตัวเลขเนี่ยก็อยากให้ท่านนักลงทุนเนี่ยดูจากในส่วนของ Fund Fact Sheet ในบลจ.กรุงไทยนะครับว่า
ครับ
ผลตอบแทนย้อนหลังเราดีต่อเนื่องมาเป็นประมาณไหนนะครับ
ครับ
อีกกองทุนหนึ่งก็คือเหมาะสำหรับท่านที่รับความเสี่ยงได้ต่ำเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราอยากจะลงทุนพร้อมกับหักลดหย่อนภาษีไปด้วยนะครับแล้วเอาเงินภาษีเนี่ยไปบริหารต่อเนี่ยผมคิดว่าท่านอาจจะมีอีกทางเลือกหนึ่ง
ครับ ครับ
ไปลงทุนใน KT LTF 70-30
อ๋ออีกกองหนึ่งเห็นแล้วกองทุนเปิดกรุงไทยหุ้นระยะยาว 70-30 นะครับอีกกองหนึ่งเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
LTF ที่แนะนำวันนี้มีอยู่2กองกองแรกกองทุนเปิดกรุงไทยหุ้นระยะยาว KTLF และอีกกองหนึ่งปิดท้ายก็คือกองทุนเปิดกรุงไทยหุ้นระยะยาว 70-30 นะครับสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมกองทุนต่างๆของบลจ.กรุงไทยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงครับคุณวิโรจน์ครับ
ครับก็ติดต่อที่ call center เรานะครับ 686 6100 กด 9 นะครับ อันนี้เป็น
ครับ
call center ของทาง KTAM เองนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านที่เคยใช้บริการกับทางธนาคารกรุงไทยก็ติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศครับ
ครับ2วิธีครับวิธีแรก call center 026866100 แล้วกด 9 นะครับนี่เป็น call center ของบลจ.กรุงไทยหรือติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเชิญได้เลยวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณวิโรจน์ครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณคุณยุทธนามากครับแล้วก็ฝากท่านผู้ลงทุนครับไม่ต้องรอแล้วครับตอนนี้โค้งสุดท้ายจริงๆครับตัดสินใจบริหารเงินเพื่อชีวิตที่มั่นคงในอนาคตครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับคุณวิโรจน์ตั้งเจริญรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานพัฒนาธุรกิจและการตลาดบลจ.กรุงไทยให้เกียรติมาคุยกับเราถึงทางเลือกต่างๆในการลงทุน LTF และ RMF จากบลจ.กรุงไทยนะครับไปทำการบ้านต่อให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงเราพบกันที่นี่เสาร์และอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่เวลาเดียวกันนี้นะครับสวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน